เอา ไอ้ เบิ่งดู
นะ
ที่นอนพร้อมเลยอ่ะแล้วว่า
อ๋อ
อืม เฮ้ย ไอ้อินกับปีใหม่คือกี่ข้านคักแท้ว่าอ้าย คือบ่เก็บหมุงเก็บหยังเลยวะ
อืม อ๋อ แบม
จ๋า
บรรยากาศคือดีแท้ เราเฮ็ดการบ้านกันดีกว่ามั้ย
อุ้ยอ้าย สิมาเฮ็ดจังไหนล่ะการบ้านน่ะ ยังบ่ทันมืดอยู่เบิ่งดู อายเจ้าของบ้านนำอ้ายอย่าเฮ็ดแบบนั้นเถอะบ่ด
โอ้ โอ้ยีเสียให้หยังเขาเจ้าไปนอนนากันเบิดแล้ว อีกอย่าง อ้ายก็คิดได้หลายท่าเด้
อย่าว่าแต่อายคิดได้หลายท่าเลยอ่ะ ตอนเนี้ย แบมก็คิดได้ประมาณห้าร้อยท่าแล้วล่ะอ้าย
แม่นหว่าแต่อ้ายคิดได้ พันกว่าท่าแล้วเด้
อุ๊ย ซึ่งสั่นก็แปลว่า เฮาสองคนเนี่ย ก็ต้องสองพันท่าเลยเด้อ้าย
จัดสิ
เอาเลยบ่ล่ะ
เอาเลยจ้ะ
มาเลยอ้ายแล้วแล้ว โอ๊ย